บริหารกล้ามเนื้อต้นคอ เริ่มด้วยก้มหน้าคางชิดอก เกร็งกล้ามเนื้อค้างไว้สักครู่ ต่อไปเงยหน้าขึ้นจนสุด เกร็งกล้ามเนื้อค้างไว้สักครู่ ทำซ้ำ2รอบ ต่อไปใบหน้าตรง หันหน้าไปทางซ้าย เกร็งกล้ามเนื้อคอค้างไว้สักครู่ แล้วหันหน้ามาทางขวา เกร็งกล้ามเนื้อคอค้างไว้สักครู่ ทำซ้ำ2รอบ ต่อไปหมุนคอไปรอบๆ ช้าๆ เริ่มทางขวาก่อน2รอบ แล้วหมุนทางซ้ายอีก2รอบ